เดี๋ยวโบสิมาปอกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อว่าทางในมันสิเป็นจังใดหมากพร้าวกะทิ
สบายดีไอ้น้องที่น่าฮักเมิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกลมาเด้อมาเบิ่งช่อง อีโบ Channel และก่อนหน้านี้โบก็ได้เปิดเบิ่งอันใน YouTube เนาะอันเขาเจ้าสิสอนวิธีอันอิหยังเกาะปอกมะพร้าวกะทิหั้นนะว่าอันวิธีปอกมันสิเป็นจั่งใดเขาเจ้าก็ได้บอกว่าให้เอาอันสันมีดนะสันพร้าอันโขกใส่ในอันโขกใส่อันอิหยังเกาะกะลามะพร้าวนี่มันสิเฮ็ดให้อันซีนมะพร้าวทางในหั้นนุ่มไปทั่วๆกันว่าซั้นเดะ
เริ่มแตกแล้วสุมเจ้า มาลุ้นนำกันพี่น้องแตนแนนว้าว พี่น้องมะพร้าวกะทิอีหลี ตายแล้ว เห็นบ่ว้าวมึงเด้อโบซีอันเฮ็ดน้ำมัน มันย้อยลงมาให้เบิ่งเห็นบ่โอ้ยทางในมัน เห็นบ่คือกับแม่เว้าให้ฟังเลยโอ้โหเห็นบ่เพื่อนๆ แล้วโบจะมาซีมให้เพื่อนๆได้เบิ่งเด้อว่ารสชาติของมะพร้าวกะทิมันสิเป็นจังใดเด้อโบสิซีมให้เบิ่งเด้อเพื่อนๆเด้อเห็นบ่น้ำมันน่าชวนให้น่ากินบ่ <laughs> เหนียวนุ่มเดี๋ยวเด้อโบสิซีมให้เบิ่งรสชาติสิเป็นเหนียวเหนียวบ่มีรสชาติ มันสิออกเป็นเหนียวเหนียวบ่มีรสชาตินะสุมเจ้า เดี๋ยวโบสิลองอันซีมเบิ่งอันซีนมะพร้าวกะทิให้เบิ่งเด้อเวลาโบขูดอึบอู้ขูดง่ายขนาดเพื่อนๆอืมขูดง่ายง่ายความเหนียวของเพิ่นจังซี่นะเห็นบ่อึ๊บเห็นบ่อ่า <laughs> เห็นบ่โบสิมักความเหนียวของเพิ่นจังซี่เนาะเห็นบ่ตักกินคืออัน คือไอศครีมเลย คือกะแลมเลยสุมเจ้าเอ้ยอืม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  สำหรับโบถือว่าโอเคเนาะ มะพร้าวกะทิถือว่าผ่าน มาเบิ่งอีกเปียงหนึ่ง เปียงนี้น้ำเหนียวๆมันสิหลายกว่า เห็นบ่ เยิ้มๆเลยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวโบสิ อันนี้มาให้เบิ่ง ว้า โอเค สำหรับคลิปนี้โบก็ฝากไว้แต่เพียงส่ำนี้เด้อเพื่อนๆเด้อ คลิปนี้ของโบก็เกิน มะพร้าวกะทิเนาะ โบสั่งมาแต่เมืองไทย โบสั่งมาจากอันแม่ค้าคนไทยที่ว่าเขาเจ้าเอามาขายให้อัน คน อุ๊ยตายแล้ว เหลือหลาย มักมองเดียวนี่แหละ เวลาขูด อื้อเห็นปะ ว้า มันคืออันตักไอศกรีมนะ ตักไอศกรีมเห็นปะ เห็นปะ แล้วเวลากินหั่นมันบ่ได้อัน มันสิบ่ได้คืออัน กะทิมะพร้าวเลยเด้ มันสิบ่เลี่ยน มันสิบ่หยังเลย แซ่บ อืม อืม โอเคอยู่ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย โบฮักทุกคนเด้อ